อืม ค่ะ
อากาศ
อาการเป็นยังไงมาคะ
ตอนแรกก็คือร้อนข้างใน
อืม
ร้อนข้างในตัวเรา ร้อนวืบวืบวืบเลย แล้วก็ ก่อนหน้าเนี้ย ที่ผื่นเนี่ยค่ะ หนูยังไม่ขึ้นผื่น มันร้อนก่อน
อืม
หนูก็เลยเอาผ้ามาเช็ดตัว เช็ดตลอด แต่เราก็อยู่ในห้องแอร์ตลอดนะ ทั้งที่แบบว่า มันร้อนอ่ะ เราอยู่ห้องแอร์แต่มันร้อนข้างใน
ค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็เอาผ้ามาเช็ด เช็ดหน้าเช็ดหลัง เช็ดตลอด เช็ดทั้งวันทั้งคืน ไม่ลงเลยค่ะ
อืม
ความร้อนไม่ลง
ไปล้างได้
ก็ซื้อยามากินไปหาหมอ ก็ไม่ลง
ล้างก็ได้เนี่ย
เหงื่อไม่เคยออกเลย
อืม
แล้วอยู่ๆก็มีผื่นขึ้นมา เนี่ย
อืม
เป็นเต็มตัวเลย ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ ขึ้นมาแต่ว่าไปหาหมอมา หมอก็บอกว่าเป็นผิวหนังอักเสบ แต่พอหลังจากที่ไปหาหมอได้วันหนึ่งหมอให้ยามาทา
อืม
มันก็ไม่ยุบ
ค่ะ
มันเห่อขึ้นมาลาม
กินเหนียว
เยอะมาก
อย่าไปเหยียบมันอีกแล้วมัน
ก็เลย ตัดสินใจ
อืม
มาหาอาจารย์ค่ะ
ตั้ง โอมพรโซโนเมนกามลอย
พออาจารย์เป่าไปครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างอะคะ
ตอนเป่าก็คือปวดหัว
อืม
ปวดหัวขึ้นวืบวืบแล้วก็ตาร้อน ตาร้อนออกวืบวืบเท้าร้อน ช่องคลอดร้อน
อืม
แล้วก็มือเหมือนจะชา ก็เลยขออาจารย์บอกอาจารย์หนูไม่ไหวหนูปวดหัว อาจารย์ก็เลยให้ย้ายเก้าอี้นั่ง
อืม
ค่ะ แล้วก็เป่าต่อ เป่าต่อคือตอนเนี้ยโล่ง ไออาการที่ร้อนเท้า ร้อนช่องคลอด ปวดหัวโล่ง
อืม
หาย เหงื่อได้ออก เพราะว่าตอนแรกไม่เคยเหงื่อออกเลย มันร้อนข้างใน
อืม
เช็ดตัวไงก็ไม่มีเหงื่อ
อืม
ตอนนี้เหงื่อออก
ค่ะอู้สาธุ
ได้ระบายออก
ค่ะ
เหมือนข้างในเราเย็นขึ้นนะคะ
อืม
แต่ตอนที่หนูนั่งรถมาเนี่ย มือเย็น มือเราเย็น แต่ว่าตัวเราร้อน
อืม
แฟนก็เลยต้องจอดรถอ่ะ จะเอาผ้าให้หนูชุบตัว มาตลอดทางเลย
อืม
กะว่าจะมาไม่ถึงอาจารย์ กลัวจะโดนขวาง เพราะว่าเคยไปรักษาที่อื่นแล้วโดนขวาง
อืมอืม
ตอนนี้โล่ง
ค่ะ
โล่งค่ะ
ค่ะโอ้ยสาธุเด้อให้หายเลย
จ้ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุสาธุ
คนลุกเนี่ย
คนลุกเลย
ขนลุกหนูก็ขนลุกตลอดตอนอาจารย์
ค่ะหน้าเปลี่ยนแล้ว อืม
เนี่ยแฟนยังบอกว่าหน้าเปลี่ยนเลย
มีเลือดอมอะไรออกมาแล้ว
อืม
ใช่ค่ะตอนแรกมันซีด
ใช่ไหม เด็กๆว่าแม่หน้าเปลี่ยนไหม
มาดูแม่แม่สิ
มาดูหน้าอะ
ย่า
คะ
ย่า
ย่าเหรอ
จ้ะ
หลานๆมาดูย่า
<laughs>
ย่า
ย่าหน้าตาสดใสขึ้นไหมเป็นยังไง
ทำดีๆลูก ไม่เอาเกสทำดีๆ
หน้าเปลี่ยนเพราะสวยขึ้น
โอ้
ว้า ธรรมคุณัง สังฆคุณังภูมุตุยุนะอ่ะยื่นมาให้จ้ะ ปุมุตุยุจับไว้ด้วยกันยกโมภาพุตุทัตวชนะเทวิเนสันติเยเสสโต พุทธะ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 สระธรรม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 สวรรณยสวรรณติสวรรณโตเสมะธรรมเสมายังสวัสดิตโพเอวังนะเคลื่อนโมถอนพุทธขอตาเคลื่อนจะเลื่อนหยุดลอย โอมเมพายสารพิทั้งหลายอย่าพุทธมาจงมาหายไปโอมเมพายสารพิทั้งหลายอย่าพุทธมาจงมาหายไปโอมปิติตังปะการุเจเสโอมมุเป็น